จะมีได้ขั้นต่ำวันละห้าร้อยถึงหกพันบาทต่อหนึ่งวันครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามีรายได้กี่ช่องทางกันบ้าง พอลีน่าเน็ตเวิร์กมีรายได้ทั้งหมดแปดทางทางแรกคือกำไรขายปลีกคือการค้าขายโดยทั่วไปนะครับคือ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโบนัสบริหารเครือข่าย ห้าร้อยถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งวันครับแล้วก็ยังมีอีกนะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยแปดทางด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ครับผมจะลองคุยให้ฟังดูก่อนเนาะว่ารายได้วันละ ห้าร้อยถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งวันเนี่ยนะได้มาอย่างไรบ้างและเราสามารถทำคู่กับงานประจำได้ด้วยนะครับโดยไม่เสียงานประจำคุณสมบัติการสมัครเป็นสมาชิกของ พอลีน่าเน็ตเวิร์ก นะครับ อายุ สิบห้า ปีเป็นต้นไปสำเนาบัญชีธนาคาร แล้วก็บัตรประชาชนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะแล้วก็อีเมล นะครับ การเป็นสมาชิกของ พอลีน่าเน็ตเวิร์ก คือค่าสมัครหนึ่งร้อยเจ็ดบาท ครับแล้วก็ซื้อสินค้าสะสมให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนหรือ พี วี เราจะเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ นะการเป็นสมา การเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์เราก็จะมีรายได้ทั้งหมดแปดทางเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าได้ยังไงบ้าง นะ สมัครแบบหนึ่งธุรกิจนะใช้กลุ่มสินค้าโสมเกาหลีตังกุยจับนะครับแล้วก็พอลีน่าเคดีหรือว่าอารยาชุดนี้ราคาเต็มเนี่ย สี่พัน แปดร้อย บาทราคาสมาชิก สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับยังสะสมคะแนนแผนอะไรแผน A และแผน B นะให้กับสมาชิกด้วยมีสินค้าให้เลือกครับหลากหลายผมยกตัวอย่างมาสักสองกลุ่มหลักๆครับให้เพื่อนๆที่ฟังและดูคลิปนี้อยู่ได้เข้าใจกันอย่างง่าย ง่ายขึ้นนะครับและสินค้ามีเยอะนะเดี๋ยวเรามาศึกษาในภายหลังได้นะครับ ถ้าท่านสมัครเรียบร้อยแล้วเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์แล้วนะโดยการซื้อสินค้าไปกินไปใช้ แผนการตลาดบริหารแผนการตลาดของบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กโบนัสขยายเครือข่ายที่มีรายได้ ห้าร้อยถึงหกพัน บาทต่อวันครับได้อย่างไรบ้างเรามาดูนะครับเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วรหัสสมาชิกเราสมบูรณ์นะครับถ้า หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะครับเท่ากับหนึ่ง point หรือว่าหนึ่งแต้มนะเกิดจากตรงนี้ครับตัวเราเองสมัครเข้ามารหัสสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับนะเรามีญาติมีเพื่อนนะเราอาจจะแนะนำ A ครับแนะนำ B ครับคนที่เรารักคนที่เรารู้จัก A กับ B นะครับก็คือสมัครโดยการซื้อสินค้ามีคะแนนครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ทั้ง A และทั้ง B ครับอย่างนี้คุณจะมีรายได้นะครับก็คือห้าร้อยบาท แน่นอนครับถ้าธุรกิจจะเติบโตสินค้าต้องดีถูกต้องไหมครับ A เขาก็มีเพื่อนญาติพี่น้องของเขา B ก็มีเพื่อนญาติพี่น้องของเขาถูกไหมครับนะ A ไปแนะนำเพื่อนนะซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเขาอาจจะเห็น ธุรกิจเขาอาจจะเห็นโอกาสสมมุติว่าเขาสมัครเข้ามาโดยซื้อสินค้าสมัครเข้ามา หกพัน พี วี ทั้งซ้ายและขวาของ A A ก็จะมีรายได้เกิดขึ้นครับทั้งหมดเนี่ยนะก็คือฝั่งซ้ายสี่แต้มครับฝั่งขวาสี่แต้ม A ก็จะมีรายได้ สองพัน ครับตัวคุณเองนะจะมีคะแนนเกิดฝั่ง A ฝั่งนี้อ่าฝั่ง A รวมแล้วทั้งหมดอ่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี คุณจะได้คะแนนทั้งหมดอ่ะแปดคะแนนคิดง่ายๆก่อนครับ แน่นอนครับ B เขาก็มีญาติพี่น้องเหมือนกันถูกไหมครับนะ B เขาอาจจะไปแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องนะเลียนแบบ A เลยครับซ้าย หกพัน พี วี ขวา หกพัน พี วี เท่ากับ B ก็จะมีนะข้างละสี่แต้ม B ก็จะได้ สองพัน เหมือนกับ A เลยครับทีนี้คะแนนของ B เนี่ยครับรวมกันแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี ก็เท่ากับแปดคะแนนหรือว่าแปดแต้ม คุณจะมีคะแนนรอฝั่ง A อยู่แล้วเพราะฝั่ง B มาก็คำนวณจับคู่เลยครับเท่ากับว่าคุณจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือซ้ายแปดแต้มขวาแปดแต้มคุณจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แปดพัน อ่า สี่พัน บาท ถ้าทีม A เติบโตอย่างต่อเนื่องทีม B เติบโตอย่างต่อเนื่องครับเมื่อสินค้าดีใช้ดีแล้วบอกต่อครับทีม A มาแปดคะแนนนะครับทีม B มาแปดคะแนนเท่ากับว่าคุณจะมีแปดคะแนนทั้งซ้ายและขวาคุณก็จะได้ สี่พัน บาท ถ้าคุณได้ สี่พัน บาทแบบนี้ทุกวันนะคูณสามสิบวันคุณจะได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อหนึ่งเดือนแบบนี้ดีไหมครับผมคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านว่าดีแน่นอนแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กเป็นแผนแบบไตรเนอรี่ครับสามารถสร้างในสามสายคุณมีสาย A กับสาย B คุณสามารถสร้างเพิ่มอีกหนึ่งสายครับก็คือคุณใช้ความสามารถความรู้เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมรายได้ไม่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมรายได้ไม่เหมือนเดิมแบบนี้ดีไหมครับนะคุณก็เอาความรู้ที่ช่วย A ช่วย B มาช่วย C ครับเมื่อ C มีธุรกิจเติบโตเหมือน A กับ B เท่ากับคุณจะมีคะแนนแปดแต้มทั้งสามสายครับคำนวณจ่ายโบนัสคุณจะได้วันละ หกพัน ถ้ามาทุกวันคุณคูณสามสิบวันคุณจะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะต่อเดือนนี่คือหนึ่งธุรกิจหรือว่าหนึ่งรหัสแบบนี้ดีไหมครับนะทีนี้ถ้าได้มากกว่านี้คุณคิดว่าดีไหมดีแน่นอนนะครับเนาะเพราะการใช้ดีและบอกต่อเกิดธุรกิจแบบง่ายๆถ้าเราต้องการมีได้มากกว่านี้คุณต้องเริ่มต้นธุรกิจด้วย วี ไอ พี วี ไอ พี คุณจะเริ่มธุรกิจได้ทั้งหมดสี่รหัสนะครับคุณจะมีได้ขั้นต่ำนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งวัน เจ็ดแสนสองหมื่น ต่อเดือนนะนี่คือรายได้ของ วี ไอ พี เราลองมาดูนะครับ วี ไอ พี เริ่มต้นยังไงบ้างสมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าให้ครบ หกพันห้าร้อย พี วี คุณจะเป็นรหัส วี ไอ พี สมบูรณ์ทีนี้รายได้ครับจะมาจากนะมาจากไหนก็คือมามาจากที่เราสมัครรหัส วี ไอ พี สี่รหัสสมบูรณ์จากสินค้าชุดนี้ก็ได้ครับจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทครับถ้าราคาสมาชิก หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทคุณจะได้รหัสสมาชิก วี ไอ พี สมบูรณ์ลองมาดูต่อนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน ต่อวันได้อย่างไรบ้าง วี พี สี่ รหัสโบนัสบริหารเครือข่าย สองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งวัน เจ็ดแสนสองหมื่น ต่อเดือน คุณขยายธุรกิจเก้าสายงานลงทุน หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท เรามาดูนะครับ เริ่มต้นคุณสมัครสี่รหัส รหัส สี่รหัสนะสี่รหัสสมบูรณ์ คุณขยายเก้าสายงาน ลองลองดูนะครับ สาย A นะครับคือ ศูนย์สอง ก็ขยายได้สามสาย ศูนย์สาม ก็ขยายได้สามสาย ศูนย์สี่ ก็ขยายได้สามสาย ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเป็นเก้าสายถูกต้องไหมครับ ถ้าแต่ละสายเติบโตนะครับตามแผนการตลาดนะครับในอนาคตนะครับก็คือถ้า ศูนย์สอง ของคุณทั้งสามสายมาแปดคะแนนทั้งสามสาย ครับ ศูนย์สาม ก็มาสามสาย ศูนย์สี่ ครับก็มาเต็มสามสายเลย รวมทั้งหมดเก้าสาย ศูนย์สอง ครับนะอันดับแน่ๆคือ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับรหัส ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะได้ หกพัน บาทก่อน และ ศูนย์สอง ก็จะได้ หกพัน บาท ศูนย์สาม ก็จะได้ หกพัน บาท ศูนย์สี่ ก็จะได้ หกพัน บาท สรุปคือคุณจะมีรายได้ หกพัน บาท สี่รหัส คุณก็คูณสี่เข้าไปเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งวัน คูณสามสิบวันครับที่มาก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนก็คือตรงนี้ครับ คุณจะได้ต่อเดือน ถ้าคุณสมัครแบบ วี พี แบบนี้ดีไหมครับนะทีนี้มาดูต่อครับ ธุรกิจเครือข่ายนะโดยคนส่วนใหญ่จะมองภาพลบตรงที่ว่า แซงกันได้ไหมยุติธรรมไหมเป็นลูกโซ่ไหมครับอันนี้มั่นใจได้ครับเพราะว่าโสมเกาหลีตังกุจับ เป็นตำนานของสมุนไพรของประเทศไทยนะมากกว่าหกสิบปีมั่นคงมากๆไม่ต้องกลัวว่าเรื่องผิดกฎหมายนะครับรู้เป็นลูกโซ่ เรื่องราวของมรดกนะรู้ว่ายุติธรรมและแซงกันได้ A ครับมาชวนกอไก่กอไก่ไปชวนขอไข่ครับ และขอไข่เอ่อโทษครับกอไก่อาจจะไปชวนคุณนะหรือว่าเราที่มานั่งฟัง นะไปชวนมาครับทีนี้เราสมัครสามธุรกิจลองดูภาพนะครับ รหัส แรกของเรานะขยายไปสองสายรหัสที่สองขยายไปสองสายเท่ากับเรามีสี่สาย ถ้ามาสายละแปดทั้งสี่สายครับรหัสศูนย์หนึ่งได้ สี่พัน ศูนย์สอง ได้ สี่พัน ศูนย์สาม ได้ สี่พัน เท่ากับว่าเราจะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะรหัสละ สี่พัน สามรหัสถ้าคูณสามอ่าสาม สามสิบวันนะครับคุณจะมีรายได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนต่อวันครับอ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับต่อวัน หนึ่งอ่า คูณสามสิบวันเท่ากับ สามแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนอันนี้เราทำเราได้ถูกไหมครับนะส่วนกนะแนะนำขอมา balance ครับ ขอกอก็จะได้หนึ่งคู่ห้าร้อยครับ A ไม่ทำก็ไม่เกิดรายได้ครับแต่ธุรกิจนี้ ขอบอกนะครับว่าโตสายเดียวก็ได้ตังค์ขอให้มาศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ครับและเป็นแผนที่ดีมากๆเพียงแค่เราต่ออายุสมาชิกไว้เรายังไม่พร้อมจะทำในตอนนี้วันนี้เดือนนี้ปีนี้ปีหน้าเราสามารถมาเริ่มทำได้สมัครต่ออายุไว้ คุณโตสายเดียวก็ได้ตังค์ถ้าสายนี้เติบโตมียอดหลายๆล้าน คุณก็มีรายได้นะครับ ลองมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ